สวัสดีครับพี่น้อง ลงทงลงไทยแล้วครับผมมื้อนี้ มาหน้าปังครับผมหน้าปัง มองได้เพิ่นวานก่อนมันก็งามแล้วครับผมกำลังปล่อยน้ำเขา เขากำลังงามเลยครับผม หว่านปุ๋ยแล้ว หว่านปุ๋ยแล้วครับผม มองได้มันบ่เกิดก็มาสาม กำลังมาสามครับผมกำลังปล่อยน้ำเขาอยู่ครับสูบน้ำเขา ผู้กำลังหว่านก็มีครับผมผู้ใด อันนี้ครับผมมาน้ำเขาที่หลังก็ว่ากำลังหว่านครับผม กำลังปั่นอยู่ครับผม ติดตามชมน้ำกันครับผมวิถีชีวิตชาวนาเฮ็ดนาปังครับผม นาปังดีกว่านาปีเด้อครับผมมันคุ้มน้ำได้คุ้มน้ำได้คุ้มหญ้าได้ครับผม หญ้าน้ำคันแท่นาก็บ่เกิด น้ำเราก็คุ้มได้ครับผม บ่คือหน้าฝนสุดยอดเลยเด้อครับผมนาปังนี่ เขากำลังงามเลยครับผม ตามติด วิถีชีวิต ของชาวนาครับผมตาติดตามชมนำกันครับ นกกาไปสามโอ้กามันก็งามคักเนาะเบิ่งหากมันแหม นี่สังเกตเบิ่งหากมันนี่คันกามันงามนี่ หากมันเดินดี
มันงาม
โอ้สุดยอดเลย กากะถอนเอาอยู่นี่แหละครับผมหม้องไหนมันทีมันจุ่มๆกันแบบนี้ครับผมเราก็ย้อนออก เอาไปสามครับผม เอาไปสามหม้องไหนเป็นจุ่มกันสิมีอยู่ครับผม ก็เอาไปสามหม้องใดมันบ่เกิดครับผม อ่ะ คุณตาคุณยายเพิ่นกำลังถอนอยู่ครับ อยู่กลางทุ่ง นี่แหละครับผม หลังจากเขามันงามแล้วหม้องไหนมันว่างๆเราก็ถอนไปสามจั่งซี้แหละครับผมวิถีชีวิต เกษตรกรไทยครับผม อาน้ำเขาแล้วครับผมบัดนี้ มันงามแล้วครับผม นี่กำลังสูบน้ำเขาอยู่ครับผม ดึงน้ำจากคลองครับผม น้ำบ่อึดครับผมน้ำเต็มคลองเลย นี่ครับผมเนาะใต้ๆมันสิบ่ค่อยเกิด นี่ครับผม เนาะใต้ๆมันเกิดบ่ค่อยดี ก็มาสามครับผมนี่สาม นี่แหละครับผมบ่กล้านี่แหละครับนี่กาที่ถอนมานี่มีสามครับโอ้กาเพิ่น มันงามเลยครับผมหาก สังเกตหากมัน เป็นกีบดี กล้าเขาหน้าปังก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับผมพี่น้อง เขาหน้าปังมันจะมีเฉพาะ หน้าปังนะครับต้นสิบ่สูงแข็งแรงเลยครับผม นี่แหละครับผม แปลงติดกันนี้ เพิ่นกำลังปั่นอยู่ครับผม กำลังปั่นกำลังหมอบสิวานมื้อนี้ครับผม แปลงนี้ หน้าติดบ้านครับผมงามคักขนาด ปั่นแล้วล่ะครับผม สองไห้ ปั่นเสร็จแล้วสองแปลงครับผม เหลือแต่หมอบ กำลังหมอบอยู่ครับผม แผนกกำจัดศัตรู เพียบเลยครับผม สุดยอดของบรรยากาศท้องไร่ท้องนา กำลังหมอบมากแล้วครับผม ปั่นครับผม นี่วิธีปั่นครับผม ปั่นเสร็จหมอบเสร็จแล้วก็ว่านเลยครับผมผุนใส่เครื่องพ่น เครื่องพ่นอยู่พุ่นครับผม ทำนาปังครับผม หลังจากไถเอาน้ำแช่ไว้ค้างไว้แล้วครับผม พอได้ที่แล้วก็มา ปั่นครับผมนี่ปั่นง่ายๆครับผม ให้นั่นเอาน้ำกำลังเอาน้ำเขาอยู่ครับผมให้ ปั่น อันนี้มอบ ใส่ ใส่รถเดินตามเนี่ยนะครับหมอบ นี่คือแนวหมอบครับผม นี่วิธีหมอบ รถไถเดินตามครับผม แบบบ่แม่นแบบซิ่งแบบธรรมดาครับผมแบบซิ่งนี่โอ้ยไวแห้ง ไวคักครับผมนี่ธรรมดา ไวคือกันนะครับนี่กันนะ ไปแบบธรรมดาธรรมดาได้ครับผมนี่คือหมอบ หมอบให้มันเสมอครับผม หมอบให้เสมอ แล้วก็กรีดร่องน้ำ วิธีปั่นครับผม ปั่นเสร็จแล้วก็มอบครับผม มอบเอาน้ำออกแล้วก็หว่านเท่านั้นแหละครับผมหน้าติดบ้านครับผมโอ้สุดยอดเลยบรรยากาศเลยครับ แปลงที่ว่าอยู่ใกล้ๆกันกับเขียวแล้วครับผม ผู้หว่านก่อนเฮ็ดก่อน นะครับผมผู้ใดมีเวลา ก็มาเฮ็ดครับผม หลังจากว่างงานแล้วก็มาเฮ็ด คือน้ำพืชครับผมเฮ็ดตอนใดก็ได้ครับ หมอบกวดดินไปครับผมให้มันเสมอ วิธีทำนาปรังครับผมโอ้งามงามครับผม มองแล้วงามงาม มันเรียบ มันเรียบมันเสมอดีครับผม ลูกหากินหอยกินเขียดกินกบ กินแมงนางง่ำนะครับผม แปลงนี้หว่านปุ๋ยไปแล้วครับ เขางามเขา ความยาวประมาณคืบนี่แหละครับผมคืบกว่าๆแน่ หรือประมาณคืบ หว่านปุ๋ยเลยครับผมนี่ พอหว่านปุ๋ยแล้วก็เอาน้ำเขาแช่แล้วครับผมบัดนี้ นี่ครับผม หว่านปุ๋ยแล้วขั้นตอนต่อไปก็เอาน้ำแช่ไว้ครับผมนี่ เขาก็งามงามครับผม เริ่มเรียบแล้วครับผมบัด เรียบงามเลยครับ นี่ร้อยสามครับผม ต่อใต้ใต้มันหนูกินครับผม ช่วงวานน่ะหนูมาเก็บกินเขา นี่สามครับผมลองร้อยสามไปแล้ว สามไปแล้วครับผมแปลงนี้ น้ำกำลังเอาเขาอยู่ครับ อืมแปลงนี้ก็เอาเขาครับผม เขากำลังงาม บรรยากาศท้องไร่ท้องนายามเช้าครับผม เขางามแห้งเด้อครับผมพี่น้องครับ งามงาม ถือปุ๋ยแล้ว แดงเดียนเด้อครับผมวัน น้ำคลองส่งมาน้ำห้วยครับผมนี่เป็นห้วย ห้วยก็ต่อกับคลองนะครับผม สามารถปล่อยน้ำคลองเข้าห้วยได้ครับผม นี่ปล่อยมาเดี๋ยวดึงน้ำขึ้นหน้าครับผม เนี่ยใส่รถ คูโบต้าครับผมดึงน้ำ ดึงจากห้วยครับ ดึงน้ำใส่หน้าครับผมบัดนี้ หลังจากหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วครับผมเนี่ยดึงน้ำใส่ขังไว้ ขังน้ำเริ่มขังน้ำครับผม สวยงามแห้งครับผม ทางนี้มีแปลง แปลงนี้มีฝูงควายครับผม ฝูงควายครับผมก็มีเฮ็ดนาปังแกมไปนำครับผม ก็ปล่อยเว้น ที่ไรที่หน้าใบให้งัวให้ควายกินนำครับผม ผมโซนทั้งนี้ครับผมปลูกข้าว แล้วตรงกลางกับเว้นไว้ครับผมให้ไว้ให้ควาย ท่านนั้นกับปลูกข้าวครับผม ควายก็ปล่อยควายฝูงครับผมเป็นควายฝูงควายใหญ่เด้ครับผมควายงาม ควายตัวละสี่แสนห้าแสนในช่วงนั้นครับผมควายดอนตัวนั้นบักใหญ่บักยาวเลยครับ ซื้อมา ห้าแสนเพิ่นได้ครับผมควายดอนตัวนี้ ให้ลูกแล้วครับย่างน้ำคนกัน เพิ่นสิว่างลวด ลวดไฟไปครับผม เอาไฟลงไว้ครับผมควายมันก็ไปตามมันนะครับผม สำบายสำบายครับผมกินอิ่มแบบย่างเข้าคอกแล้วครับผมคุณ ผ่านเข้าคอกแล้วครับผมอิ่มแล้ว ตอนเช้ามาก็ออกมาครับผมคอกอยู่พูน คุณครับผมผ่านเข้าคอกแล้ว ตอนเช้าก็ออกมาพากันมาเล่นกินหญ้ากินเฟี้ยงครับผม โอ้ยสำบายแห้งครับผมพี่น้อง เพิ่นว่างไฟไปอ้อมเลยครับผมนี่ลวด ว่างลวดไฟครับผมปล่อยไฟไว้ บ่ต้องใส่คนไปไล่หรอกครับผมสมัยคุมื้อนี้สำบายแห้งครับผม ผู้ใดมีที่นากว้างๆครับผมเลี้ยงควายสำบายเลี้ยงงัวควายนี่ครับผมสำบายแห้ง สุดยอดของบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับผมโอ้ย งามแห้งครับผมเขา น้ำบ่อึดหรอกครับผมน้ำ หน้าแล้งเขื่อนหนองหวายปล่อยมาครับผม หน้าแล้งเพิ่นปล่อยมาเขากำลังงามเด้ครับผม ส่วนทางผุนพ่อตาเพิ่นสามเขาอยู่ครับผม ทางผุนครับ บรรยากาศสุดยอดเลยหน้าติดห้วยติดคลองครับผมพี่น้อง นี่ห้วย ขึ้นไปหันคลองใหญ่ นั่นครับผมถนน ติดติดกันเลยครับ สามเขาครับผม เขาที่ว่าหนูมันกินไป ช่วงว่านนะครับผมหนูรอแต่ตายหนูจะมาเก็บกินเม็ดข้าวสารข้าวเปลือก นะครับผมมันบ่เกิดกันมาสาม สามพนำที่ที่ครับผมพี่น้อง ใส่เวลาเด้ กากงามงามกับผมกีกงาม กีบงามแห้ง เป็นข้าวเจ้าบ่พ่อ
ข้าวเจ้าครับ
มันสิเป็นแต่ เขานานี่เขาสิใส่แต่ข้าวเจ้าเนาะหน้าปังนี่
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าเป็นสายพันธุ์ของเขาเลยบ่
กับสายพันธุ์ของเขาเลย
ต้นบ่สูงต้นเตี้ยๆเนาะแต่ว่าแข็งแรง
บ่ซ้ำเตี้ยเด้เขาเฟี้ยงเอิกเฟี้ยง
แม่นบ่
นี่เด้
สูงคือกันบ่
สูงมันงามเด้
มันงาม สูงคือกันติเพียงเอื้อคือกัน มองมันงามครับผมนี่ เฮ็ดหน้าปัง หน้าปังนี่ขายอย่างเดียวบ่
ขายอย่างเดียว
หน้าปังนี่ขายเขานี่ใส่ขายเด้อครับผมพี่น้องหน้าปียังเก็บไปกินเนาะ
ที่ก็ขายแน่เก็บไปกินแน่ท่อนแล้ว
มันหลายเด้มันหลายก็ต้องได้ขายน้ำหน้าปี เก็บไปกินบางส่วนครับผมเป็นบางส่วนกินบ่เท่าไหร่ดอกคน โอ้งามแห้งเด้อครับผมหน้า สุดยอดเลย จักหน้อยนี่หอมเขาห่วยๆเด้อครับผมพี่น้องเขากำลัง อันนี้เนี่ยครับผมช่วงมันสิตั้งท้องมันสิหอมแห้ง นี่ครับผมวิถีชีวิตของเกษตรกรกับผมทำหน้าปัง นำที่ที่แบบนี้ละครับ เนี่ย ย่ามหน่อยมันก็แตกคอเนาะ
แตกกอแล้วครับ
อืม พอมีหยังฝากให้ถึงพี่น้องทั้งศรีสะเกษบ่
อ่าบ่มีหยังละ
ญาติพี่น้องทั้งพุ่น
อืมโทรหากันดูอยู่
พ่อเพิ่นอยู่ศรีสะเกษเพิ่นเด้อครับผมเพิ่นมีขอบมีครัวอยู่ทั้งพี่ ทั้งตำบลขามใหญ่ ขึ้นตำบลขามใหญ่นี่เนาะ
ตำบล ตำบลบ้านขามครับบ้าน
ตำบลบ้านขามเนาะ ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองเนาะแม่นว่าขอนแก่นครับผม ตำบลบ้านขาม วัดพระธาตุขามแก่นนั่นแหละครับผมบ้านนั่นนะครับผม นี่กำลังงามครับผม เขาสุดยอดเลย เดี๋ยวผมมีโอกาสเวลาเก็บเกี่ยวผมจะได้มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอีกครับผม เนี่ยเขากำลังงามเลยครับผม พอมาอยู่พี่หลายปีแล้วบ่ครับ
ห่วยมันแปรห้าสิบอยู่
โอ้โหแต่เป็นหนุ่มผลละ แต่เป็นหนุ่มเลยครับผมมาอยู่พี่
ลูกก็ดิ ลูกชายก็ดิสี่สิบกว่าแล้ว
โอ้ คักคักคัก
มาอยู่แต่สองสอง
ปาติโท ผมก็มาอยู่สามสิบประมาณสามสิบกว่าปีลูกชายคนโตก็สามสิบสามสามสิบสี่ปีแล้ว พ่อใหญ่จำนุ่งติ จำนุ่งวันนาบ่น้ำน้ำจากคุณเพิ่น
จำนงวันหน้า
จำนุ่งวันนา ย้ายมาจากศรีสะเกษ เมื่อใดครอบได้ครัวอยู่บ้านโศกเสียวใหญ่บ่
เรามาอยู่แต่ก่อนพ่อแล้ว
โศกเสียวใหญ่ทำธุรกิจขายต้นไม้ขายพันไม้บ่
ขายต้นไม้อยู่ปากทางหนองโก
วัดข้างเนาะ นาติดคลองใหญ่ครับผมคลองคลองใหญ่เลยครับผม น้ำบ่อืดครับผมน้ำ ไหลจนจนจนเลยนะครับผม มองนี้เป็นหลอดอุโมงค์เลยครับผมน้ำมองนี้ น้ำหลอดอุโมงค์ครับผมคลอง เพิ่นเฮ็ดคลองหลอดอุโมงค์ครับ ช่วงนี้น้ำมันมาขึ้นนี่ครับผม นี่หลอดมองนี้ครับผม มองหลังคาน่ะที่แนมเห็นผุนครับผมเป็นประตูน้ำ ประตูน้ำอยู่หันครับผม เพิ่นเฮ็ดลอดห้วยนี่ครับผมเป็นลำห้วยนี่นี่ครับ สะพาน สะพานนี่ข้างบนนี่มันจะเป็นห้วยครับผมนี่ เป็นลำห้วย นี่ครับผมเป็นห้วยธรรมชาติครับผมนี่คือห้วยธรรมชาติ นี่ครับผม เพิ่นเฮ็ดโค้งๆไปทางผลก็จะเฮ็ดประตูปล่อยน้ำจากคลองเขามาห้วยก็ได้ครับผมมีสองประตู นี่ครับผมช่วงนี้จะเป็นอุโมงค์ ลอดห้วยครับผมน้ำ ปล่อยมามันจะมาโผล่ทางผีครับผมนี่ แต่เป็นจน น้ำไหลแห้งเลยครับผม ช่วงหน้าแล้งครับผม ช่วงหน้าแล้งมาหาปูหาปลาช่วงเพิ่นปิดน้ำครับผม ช่วงเกี่ยวเขาหน้าปังนะครับผม เพิ่นปิดน้ำแล้วจะมาเอาปลามันนี่น้ำนี่ส่งมาจากเขื่อนหนองหวายครับผมเป็นปลาธรรมชาติมันจะขังอยู่คลองไว้เต็ม สนุกเอาครับผมพี่น้องย้อนไปเบิ่งในคลิปผมคลิปก้อนๆหาปลาในคลองส่งน้ำนะครับผม นี่แหละครับผมมาหานี่ในคลองนี่แหละ หลายปลาธรรมชาติครับผม ปลาแม่น้ำ โอเคครับผมขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผมพี่น้องขอบคุณในหลายที่มาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณในหลายสวัสดีครับ